ครูเพ็ญไม่เคยกลัวด่านนะคะ ครูเพ็ญกลัวกล้อง ด่านไม่เคยได้กินเงินครูเพ็ญหรอก แบบพรบภาษีขาดเข็มขัดไม่คาด อันนู่นนี่นั่นนะไม่โดนนะคะ ครูเพ็ญไม่เคยกลัวด่านครูเพ็ญกลัว กล้อง กล้องจับความเร็วนะคะ ถามครูเพ็ญเคยโดนใบสั่งไหม ไม่เหลือนะคะ ไม่เหลือ มีเหรอจะไม่โดนโดนอยู่แล้วนะคะแต่ครูเพ็ญโดนอะไรครูเพ็ญโดนใบสั่งจับความเร็วค่ะ เพราะว่าคนที่ขับทางไกลนะ คนที่ขับทางไกลตลอดเนี่ย ไม่มีทางที่จะไม่โดนใบสั่งจับความเร็ว ขับ3 4 5 600 โลตลอดเงี้ยขับประจำ ยังไงก็โดนนะคะยิ่งไปแบบว่าอย่างครูเพ็ญเงี้ยไปแบบจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ ที่เราไม่ชินทางอะค่ะ ไม่ใช่ทางที่เราขับประจำอะไรอย่างเงี้ยจะโดนบ่อย บ่อยไหมไม่บ่อยนะแต่โดน บางที เราขับอย่างเช่นล่าสุดที่ผ่านมานะคะไปขอนแก่น ไม่ชินทางพอเลี้ยวไปปั๊บพักเดียวแหละโดนเลยนะคะ <laughs> ความเร็ววิ่งขวาแล้วครูเพ็ญโดนเนี่ยความเร็วถามว่าความเร็วที่ครูเพ็ญโดนเนี่ยมันแค่100 110เองนะครูเพ็ญโดนเวลาโดนเนี่ยไม่ได้โดน103 104นะ ครูเพ็ญไม่ขับถึง103 104ตายเปล่า เวลาครูเพ็ญโดนเนี่ยมันแค่100 110กระโดดแล้ว เขาจำกัดความเร็วอยู่ที่90ถาม คนใจเย็นยังไง ขับ3 4 500โลยังไงก็ไม่ขับ90ค่ะ ไม่มีทางต่อให้ใจเย็นแค่ไหนก็ไม่ขับ90แล้วทีนี้บางทีอย่างเช่นที่ครูเพ็ญโดนเนี่ยครูเพ็ญว่าครูเพ็ญไม่เห็นป้ายเตือนความเร็วเลยนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเราขับนะคะเจอป้ายจำกัดความเร็วปุ๊บป้ายสีเหลืองเนี่ยจำกัดความเร็วปุ๊บตีลงซ้ายเลยค่ะก็จะไม่โดน อันนี้บางทีอ่ะ อย่างเราขับไปที่ เราไม่เคยไปอ่ะที่เราไม่คุ้นทางเงี้ยพอเลี้ยวไปหน่อยขับเพลินๆวิ่งขวาแซงขวาไปปุ๊บ หันมาอีกทีนึงเจอกล้องละตำรวจตั้งกล้อง ขอนแก่นนี่ด่านเยอะมากนะคะ โดนไปแล้วลงซ้ายไม่ทันค่ะ110เอง103 104ครูเพ็ญไม่ขับนะตายเปล่าแค่ยางแตกนี่ก็ตายแล้วค่ะไม่เหลือ ไม่รอด แต่ไอ้110 101 110ไม่เกิน120นี่ครูว่ามันเป็นความเร็วที่ปกตินะซึ่งคนขับรถโดยปกติเนี่ยความเร็วเนี่ย มันจะอยู่ประมาณนั้น100 110 120ประมาณนี้แหละก็ขึ้นอยู่กับสภาพเส้นทางเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย รถเยอะๆแล้วก็ถนนแบบ ยังไงอ่ะก็อยู่ที่ว่าเขตไหนนะอยู่ที่ว่าครูขับเขตไหน แต่ถ้าอย่างเงี้ยครูจะขับอยู่ที่90 101 โดยประมาณนี้90 100 110ก็ขึ้นอยู่ว่าโล่งอ่ะโล่งรีบถ้ารีบก็รีบไปอ่ะถ้ารีบก็ขับเร็วหน่อยเกิน100หน่อยๆนะคะ ประมาณนี้แหละ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ หาครูเพ็ญไม่เคยโดนใบสั่งเลยไม่โดนยังไงก็โดนจับความเร็วนะคะอย่างอื่นไม่โดน ความเร็วอย่างเดียว เป็นเรื่องปกติธรรมชาติของคนขับรถ แล้วครูจะบอกว่า คนที่มีรถเครื่อง 2,000 2,500 เครื่อง 3,000 นี่ แล้วขับ 300-400 โลจะมาขับ 90 ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ สมัยก่อนเนี่ยก่อนที่ครูจะมีรถคันนี้นะ ตอนนี้ครูขับกระบะอยู่กระบะของครูเนี่ยเครื่อง 2,500 เนี่ย ครูโดนใบสั่ง20 กว่าปีครูไม่โดนใบสั่งครั้งแรก ขับเป็นมา20 กว่าปีนะขับรถเป็นเนี่ยโดนใบสั่งครั้งแรกจับความเร็วก็คือไอ้รถคันนี้แหละ รถกระบะครูคันนี้ แต่ก่อนที่ครูจะมีคันนี้ครูขับ ไอ้นิสสันมาร์ค ปทุมมุกดาหารปทุมมุกดาหารนี่ขับบ่อยมากเลยแต่ไม่เคยโดนใบสั่งสักทีนึง เพราะว่านิสสันมาร์คเนี่ยถามว่าขับ103 104ได้ไหมได้120ได้ไหมได้110ได้ไหมได้ ไม่แรงไง <laughs> ไม่รู้สิตอนครูขับรถเก๋งครูไม่เคยโดนจับความเร็วเลยนะแล้วที่ผ่านมาขับรถเป็นแต่18ครูก็ไม่เคยโดนจับความเร็วเลยนะครูเพิ่งมาโดนนี่แหละ จะขับเลยแล้วเนี่ยขับเลยบ้านแล้วเนี่ย ถึงหนองแคแล้วครูไม่เลี้ยว <laughs> เห็นไหมเมาส์เพลิน ถึงแล้วถ้าไม่เลี้ยวเข้านี่นานเลยจริงๆด้วย เลยแล้วที่จริงครูต้องเข้าซ้ายนู่นเข้าตั้งนานแล้วอันนี้เลยไม่เป็นไรไปเข้าข้างหน้า นะก็ขับรถเนี่ยอย่างน้อยนะคะอันนี้ที่ครูมาคุยนะมาพูดนะเรื่อง การขับรถเนี่ยไอ้ความเร็วที่เราใช้เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราขับเร็ว เร็วเนี่ยก็ต้องดูว่าเร็วในช่วงไหนครูจะไม่ขับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยขับเร็วปาดซ้ายปาดขวาเนี่ยครูไม่ ส่วนใหญ่อะโดนจับทางไกลๆยาวๆถนนแบบเส้นยาวอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ใช่เขตชุมชนถ้าชุมชนเนี่ยครูจะไม่ขับเกิน100เด็ดขาด80 90ก็แล้วแต่ อย่างเงี้ยก็ขับ50 60อันนี้เข้าเขตเมืองนะครูไม่เคยโดนความเร็วอ่ะโดนใบสั่งความเร็วในเขตเมืองนะไม่เคยเลยนะคะในเขตตัวเมืองไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียว ที่โดนนี่โดนทางไกลทั้งนั้นเลยวิ่งยาวๆ ถ้าขับความเร็วเกินน่ะครูจะเตือนนะว่าถามว่าครูเป็นคนขับรถช้าไหมไม่ช้าครูเป็นคนขับรถเร็ว ทีนี้ไอ้ขับรถเร็วของครูเนี่ย อย่างที่ครูบอกครูไม่ได้เร็วเกินไป ครูเร็วในแบบว่ามันเกิน <laughs> 90 เท่านั้นนะคะ แล้วก็ ไอ้การขับ103 104 105เนี่ยครูเพ็ญขับเป็นไหมเป็น แต่ถามว่าเราจะเหยียบ103 104 105เพื่ออะไร ถ้าขับเร็วขนาดนั้นครูว่ามันก็สมควรตายนะ <laughs> แค่ยางแตกครูว่าก็เอาไม่อยู่กันแล้วนะ ตายเปล่าครูบอกได้เลยว่าตายเปล่า วันนี้ไม่ตายเดี๋ยววันหน้าต้องตายทำอย่างนี้บ่อยๆ ครูเพ็ญก็กลัวตายนะคะ แต่ถามว่าอย่างที่ครูเพ็ญบอกนะครูเพ็ญขับไกลๆโอ้3 4 5 600 โลเนี่ยอย่างมุกดาหารมานี่เนี่ย500-600 โล ขับรถเป็นวันๆกว่าจะถึง8 ชั่วโมงถึงให้ครูเพ็ญขับคาน90มันก็ไม่ได้นะ แล้วกล้องนี่เยอะมาก บางทีกล้องก็หลอก บางทีก็ไม่หลอกก็ไม่รู้อันไหนจริงอันไหนไม่จริงบางทีก็ขับเพลินๆอ้าวเห็นกล้องเอาโดนไปละอย่างเงี้ย แต่ไม่โดนบ่อยนะ เพิ่งโดนมา3 ใบเอง <laughs> ทั้งชีวิตนะมาถึงตอนนี้นะคะ โดนมา3 ใบเอง แล้วก็โดนใบ จับความเร็วที่ด่านตรงด่านเงี้ย ก็2 ครั้ง แค่นั้น ไม่ค่อยโดนบ่อยหรอก แต่โดนอยู่ <laughs> เรื่องพรบภาษีนี่ไม่มีเข็มขัดนี่คาดตลอด ขยับรถหน้าบ้านเป็นยังคาดเข็มขัดเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวว่าแต่ขับแบบ ไปไหนเลย ขยับรถหน้าบ้านครูยังคาดเข็มขัดเลย มันชินนะคะ อย่างอื่นไม่เคยโดนค่ะ โดนแค่นี้แหละ ทีนี้ครูก็อยากจะเตือนนะเรื่อง การขับรถนะคะ เรื่องความเร็ว ครูเตือนคนอื่นเนี่ยครูหมายถึงว่าอย่าขับเร็วเกินตัวเองค่ะ อย่าขับเร็วเพื่อลดอุบัติเหตุของครูน่ะรับรองครูมั่นใจว่าครูไม่เจออุบัติเหตุแน่นอน เพราะอย่างที่ครูบอกนะครูรู้ว่าครูควรขับเร็วตรงไหนแค่ไหนนะคะ อย่างครูไม่เจออุบัติเหตุแน่นอน แต่ว่าก็คือจะเสียเงิน แล้วถ้าเกิดสมมติว่าในบางคนที่ยังขับไม่เก่งครูหมายถึงแบบนั้นนะคะ อย่าขับประมาทเร็วเกินอ่ะเร็วเกินไปในที่ที่ไม่สมควรเร็วคุณก็ขับซะเร็วเร็วอย่างเงี้ยและอย่างมือใหม่ยังขับไม่เก่งเลยคุณก็เหยียบอย่างเดียวเลยคุณว่าคุณเป็นแล้วคุณเก่งแล้วคุณเหยียบอย่างเดียวเลยสรุปว่าพอเจอเหตุฉุกเฉินแล้วเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่เบรกไม่อยู่เอารถไม่อยู่อะไรประมาณนั้นอ่ะเห็นไหมก็อุบัติเหตุเกิด เวลาไม่ใช่แบบเฮ้ยครูเพ็ญเตือนอ่ะ เรื่องอย่าขับเร็วทำไมครูเพ็ญยังโดนใบสั่งความเร็ว ก็มันเร็วคนละแบบกันนะคะเร็วมีหลายแบบ เดี๋ยว ใครที่ขับรถทางไกลตลอดจะรู้จะเข้าใจสิ่งที่ครูพูด ไออยู่ในพื้นที่อะครูไม่เคยโดนอยู่แล้วนะคะ เนี่ยครูมันโดนกันนี่แหละไอ้ที่ขับออกนอกสถานที่บ่อยๆเนี่ยโอ้โหชุมแพครูเคยไปไหมไม่เคย ปาจีนนี่ยังไม่เคยเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยไม่รู้ปาจีนอยู่ที่ไหนรู้ว่าอยู่ที่ไหนแต่ไม่เคยไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่ว่าคนเราจะไปทั่วจริงไหม แต่เนี้ยช่วงที่ครูไปทั่วเลยนู่นนี่นั่นไปทั่วสารทิศ ทั่วทุกทั่วหมดเลยอะ ไปนู่นไปนี่ไปนั่นก็ มีบ้าง ฝากเตือนนะคะก็ขับรถกันดีๆอย่าขับเร็วเกิน ไม่ขับเร็วเกินไป อย่างครูเนี่ยไม่เรียกเกิน <laughs> แต่ขับเร็ว <laughs> นะแล้วเวลาใครนะคะจะโทรหาครูเลือกเวลาหน่อยนะวันนี้ครูก็โมโหมีหลายรอบเลย สอนอยู่อะ แล้วนักเรียนครูก็ เลอะเทอะเลอะเทอะ คนนั้นโทรมาคนนี้โทรมาโทรไอ้ที่ไม่สำคัญน่ะโทรมาถามอะไรถามอยากรู้เฉยๆอย่างเงี้ย มันก็เลือกเวลาหน่อยนะโทรมาหาครูก็โทรตอนที่คิดว่าครูว่างอ่ะมืดแล้วเย็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย จะมาโทรตอนกลางวันกลางวันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยครูขับรถดูสิเนี่ย 5-6 โมงเย็นครูยังขับรถอยู่เลย ครูเดินทางตลอด แล้วก็ถ้ากลางวันแน่ๆเลย 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นเวลาที่ครูสอนนักเรียน อย่าโทรมา ไม่สำคัญก็อย่าโทรมา ครูไม่เล่นโทรศัพท์แต่รับสายอันนี้ไอ้รับสายเนี่ย พอรับสาย บางทีสายมันไม่ได้สำคัญน่ะถามอะไรไม่รู้ไร้สาระมันทำให้ครูหงุดหงิดนะคะแถมสอนนักเรียนอยู่ด้วย สอนนักเรียนอยู่นักเรียนก็เลอะเทอะ ไอ้คำถามก็ถามไม่น่าจะถามอะไรอย่างเงี้ย ฝากไว้ด้วยนะคะ